ลูกรักทั้งหลาย ตามเรื่องราวที่ฟังมาก็รู้สึกว่าจะเหนื่อยอยู่มาก เพราะว่า เฉพาะท่านบอกขุนมังราย ในช่วงระยะเวลาไม่เท่าไรก็เกิดไปรู้กี่ครั้ง นี่ว่ากันไปตั้ง5 ครั้งแล้วนี่มาก็มาเป็นครั้งที่6หลังจาก ตายจากพระขุนเมืองมารในสภาพเป็นพระ แล้วก็เป็นพระผู้ทรงฌาน จำพรรษาอยู่ที่วัดอะไรจ้ะ วัดต้นจันทร์ ตอนนั้นจัดว่าเป็นอรัญญวาสีในป่าลึก เพราะว่าการอยู่ในเมืองมันคับคั่งมากไม่เหมาะกับการเจริญภาวนา ตอนหลังตอนแก่นี่แสดงว่าการตีเมืองเนี่ยเขาตีกันแล้วมาตายกันตอนหลัง ตายกันตอนที่เรียกว่าขุนศรีอินทราทิตขึ้นครองเมืองแล้ว แล้วก็มีอายุแก่มาก จึงตาย การตายตอนนี้ก่อนหน้าจะตายก็ละทั้งหมด คำว่าละทั้งหมดก็หมายความละภารกิจทั้งหมด ปล่อยให้เป็นเรื่องของคนหนุ่มตั้งหน้าเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน จนกระทั่งได้ทรงฌานสมาบัติ เมื่อทรงฌานสมาบัติแล้วก็ตายในฌานก็ไปเกิดเป็นพรหม ไปนอนอยู่ที่พรหมแบบสบายๆหากินเรื่องพรหมตลอดกาลหนีบาป นี่ความจริงลูกรัก จำไม่ดีนะ ว่าคนเราทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ที่ไม่ทำความชั่วนะไม่มี ถ้าเราจะชดใช้บาปมันก็ใช้กันไม่ไหว มันมีทางเดียวในกิจพระพุทธศาสนาคือหนีบาป การภาวนาให้จิตทรงตัวการคิดถึงคุณพระรัตนตรัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งโลกรักเกือบทั้งหมด หวังว่าต่อไปก็คงหมด ต่างคนต่างได้อภิญญาสมาบัติ การทรงอภิญญาสมาบัตินี่ถือว่าเป็นคุณธรรมอันเลิศ ยากที่บุคคลอื่นจะพึงทำได้ ไอ้คำว่าบุคคลอื่นนี่หมายความบุคคลภายนอกแต่ความจริงพราหมณ์เขาก็ทำได้นะ เมื่อได้พิญญาสมาบัติแล้วขอทุกคนจงรักษาพิญญาสมาบัติให้ทรงตัว และพยายามรวบรวมบารมี10ประการไว้ครบถ้วน พยายามตัดสัญญชน์10ประการ จรณะ15ปฏิบัติให้ครบถ้วน แล้วก็มีพรหมวิหาร4ให้ครบถ้วนทรงศีลให้บริสุทธิ์ และมีที่บาท4บริสุทธิ์ เมื่อมีอาการทรงตัวอย่างนี้ลูกรักของพ่อทั้งหมดจะไม่ต้องเกิดต่อไป การเกิดอย่างพ่อขุนมังรายไม่เป็นเรื่อง จากมังรายแล้วก็เรี่ยรายเรี่ยร่ายกันมาเรื่อยๆไม่ได้ความ ตอนนี้จากพ่อขุนศรีเมืองมารแล้วก็เป็นนอนแงแก่ หลับสบายอยู่บนพรหม มองดูชาวไทย สมัยพ่อขุนรามคำแหงยาวเหยียด ไทยเป็นไทยด้านเหนือ พ่อขุนรามคำแหงก็วางแผนดี รักษาความเป็นมิตรกับความเป็นไทยกับพ่อขุนเมืองราย แล้วก็พ่อขุนอะไรล่ะ เมืองพะเยา รู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันดีฝ่ายใต้ตีลงไปถึงสิงคโปร์ การตีคราวนั้นก็เป็นการตีไม่ยากเพราะมันเป็นการรวมไทย จะมีการขัดคอกันบ้างก็ที่เมืองกระบี่เท่านั้นที่รบกันมากหนัก นอกจากนั้นไทยที่อยู่ที่นั่นเป็นไส้ศึก เวลาการเตรียมทัพก็หันหลังให้แก่เมืองเดิมมาเข้ากับข้าศึกคือพ่อขุนรามคำแหง การยึดอำนาจมันจะเป็นของไม่ยากการเสียเลือดเนื้อกันก็น้อยมีที่กระบี่เท่านั้นที่เขาสู้หนัก หันไปนอนพอจะสบายสบาย ก็เกิดเป็นไทยขึ้นมาสองพวกอีกแล้ว นี่ก็มองมาดูไทยเอ้า นี่ไทยเชียงแสนก็ยังมีอยู่แต่ไทยเชียงแสนกับไทยสุโขทัยเป็นไทยเดียวกัน ก็รู้สึกว่าดี แต่มีไทยขึ้นมาไทยคือไทยตองไทยที่อะไรล่ะ อู่ทอง เห็นไทยแยกกันเป็นสองไทยแบบนี้ มันก็จะกลายเป็นไม้เรียวหนาม ที่แยกกลายเป็นอันๆไม่ช้าไม่นานนัก เขาก็จะหักทีละซี่สองซี่ ตอนนี้เห็นท่าจะไม่ดีสิแล้ว ลูกหลานนี่มันไม่รู้จักที่จะประสานกันไม่มีความสามัคคี ไอ้ความบ้าลาภว่าบ้ายศนี่ไม่เป็นของไม่ดีบ้าความเป็นใหญ่ มองมามองไปก็เกิดความรำคาญใจถ้าจะอยู่ไม่ได้ ก็พอดีท่านพระกาพรหมท่านก็ไปบอกนี่ท่านโปท่านเล่าให้ฟังนะ เล่าเรื่องของพระเจ้ามังรายนะไม่ใช่เล่าประวัติของหลวงพ่อ พระเจ้ามังรายเนี่ยถ้าเป็นคนขยันเกิดแต่คนอื่นก็อาจจะขยันเกิดจากพระเจ้ามังรายเหมือนกัน แล้วพระเจ้าพระ ท่านท้าวพระกาพรหมก็บอกว่านี่ พ่อพรหมจ๋า ในฐานะที่ปรารถนาพุทธภูมิ พระพุทธศาสนาจะทรงอยู่ในประเทศไทย ถ้าไทยยังแตกแยกกันอยู่แบบนี้เพียงใดพระพุทธศาสนาจะทรงอยู่ไม่ได้ เพราะว่าถ้าไม่มีคนนับถือไม่มีคนปฏิบัติตามพระพุทธศาสนาเกิดไม่ได้ ฉะนั้นท่านต้องกลับไปรวมไทยให้เป็นไทยเดิมตามเดิมเอาอยู่แล้ว ท่านองค์นี้ก็ขยันเตือนจริงๆเลยจะลงมาเองก็ไม่ลง ถามว่าจะไปไหนล่ะบอกโน่นน่ะไปลงที่อู่ทอง ไปหาทางเข้าครองเมืองให้ได้ นี่ว่าเป็นกำลังใหญ่ของเมืองอย่าเพิ่งไปเป็นพระเจ้าแผ่นดินเข้ามาไป เนื้อถามว่าจะให้ใครมาบ้างแม่บอกท่านบอกว่าจะจัดเทวดาแล้วก็จัดพรหมลงมาตามสมควร นี่เป็นคนจัด มีหน้าที่จัดเดียวคนจะแต่งตั้งเป็นตำแหน่งประธานาธิบดีพรหมจัด ประเภทจัดให้คนอื่นเขาทำงานตัวเองไม่ทำ นี่คุยแล้วอย่ามาตื่นต่อว่าสิ ถ้ามาต่อว่าบอกมันเป็นหน้าที่ของ พระเจ้ามังรายเขามีความปรารถนาอย่างนั้นก็ต้องบอกเขาทำอย่างนั้น หลวงพ่อก็เลยพูดแทนพระเจ้ามังรายไปในตอนนี้นะ เป็นนั้นว่าก็ลงมา ต่อมาเขาให้นามว่าขุนหลวงพระงั่ว ตอนนี้ก็หาทางที่จะรวมไทยเข้ามาเป็นไทยเดียวกัน ที่ใครบอกว่าพระเจ้ามังรายองค์นั้นมาเป็นพระเจ้าลิไทยนี่ไม่ใช่ ความจริงเป็นตอนเป็นพ่อขุนหลวงพระงั่วนี่รู้สึกว่าเป็นคนใช้วิธีการทั้งสองอย่าง คือรบด้วยอาวุธแล้วก็รบด้วยลิ้น การรบด้วยลิ้นนี่ถือว่าเป็นการรบที่มีความสำคัญกว่าการรบด้วยอาวุธ เมื่อหาทางไปตีเมืองสุโขทัยเข้ามารวมกันไม่ได้ เมื่อ ท้าวพระเจ้าทองเข้ามายึด มาตั้งเมืองใหม่ที่หนองสโหน เมื่อหาทางตีเมืองไม่ได้ก็เอาใหม่ เจนจาเป็นเพื่อนกันดีกว่า ก็เข้าไปหาพระเจ้าลิไทยว่าคนไทยเรานับถือพระพุทธศาสนา เวลานี้พระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากระจายกระจายไป เราควรจะรวบรวมพระธรรมวินัยให้เป็นหมวดเป็นหมู่ จะได้เป็นหลักฐานในการสร้างความดีของคนไทย พระเจ้าลิไทยท่านก็เป็นคนดีโอเคด้วยไม่ถือโทษโกรธเคือง ว่าการยกทัพไปตีท่าน ต่อมา ก็ได้พานิมนต์พระสงฆ์ให้มาทำการสังคายนา พระไตรปิฎก ตอนนี้ก็ไม่ควรจะเรียกว่าสังคายนาคือรวบรวมพระธรรมวินัย ใครรู้อะไรใครมีตำราอะไรก็เข้ามาประสานกัน แล้วต่อมาก็อาราธนาพระสงฆ์ให้ไทยรู้จักกลัวบาปรู้จักทำบุญ ร่างไตรภูมิพระร่วงขึ้นมา การร่างไตรภูมิพระร่วงในความจริงพระร่วงไม่ได้ทำ เป็นแต่ศาสนูปถัมภ์ เป็นผู้อุปถัมภ์แล้วก็มีพระขุนหลวงพระงั่วไปร่วมด้วยเรียกว่าทั้งสุโขทัยและอยุธยาร่วมมือกัน นี่ก็สร้างพระพุทธชินราชสร้างพุทธชินสีสร้างพระศากยมุนี ขึ้นมาเป็นมิ่งขวัญของเมืองไทย เป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่าประเทศไทยจะอยู่ได้ด้วยเหตุสามเศร้าด้วยกัน คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พระพุทธชินราชหมายถึงพระมหากษัตริย์ พระพุทธชินสีหมายถึงพระศาสนา พระศากยมุนีหมายถึงชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์นะ การสร้างคราวนี้ก็เป็นหน้าที่ของท้าวโกสีย์สักเทวราช ให้พระวิษณุกรรมมาช่วยนี่ ท่านผู้ใหญ่ท่านเล่าให้ฟังอย่างนี้นะ ถ้าใครไม่เชื่อก็ไปเอาคนตายมาถามดูก็แล้วกัน แล้วก็ต่อมาภายหลังก็มีโอกาสเขารวบรวมไทยให้เป็นไทยเดียวกัน เป็นอันว่าสุโขทัยกับกรุงศรีอยุธยาก็เป็นประเทศเดียวกัน นี่เป็นว่ามีหน้าที่รวมไทยกันเท่านั้น เรื่องทั้งหลายนอกจากนี้เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์เขียนไว้แล้วถูกบ้างไม่ถูกบ้าง แต่จะมานั่งพูดเรื่องประวัติศาสตร์กันนี่มันก็เป็นการไม่ดี จะกลายเป็นรื้อฟื้นหาแต่เข็บ ดีไม่ดีเล็บจะไปที่มาเข็มเข้ามันก็ไม่เกิดประโยชน์ เป็นอันว่าลูกรักทั้งหลาย พระเจ้ามังรายนี่เป็นพระเจ้าจอมเกิด เกิดที่ไรยุ่งทุกที เป็นอันว่าจะต้องหาทางรวมไทยให้เป็นไทย สร้างความสมัครสมานสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้น เห็นไหม พระเจ้ามังรายนี่ท่านทำบุญจริงๆนะ เวลานี้ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหน เมื่อเกิดเวลานี้ก็ดี ถ้ามาเกิดเวลานี้ถ้าใช้ลัทธิพระเจ้าพรหมมหาราช หรือใช้ลัทธิพระร่วงรุ่งโรจน์แล้วก็หัวขาดไปตามๆกัน ศพที่ฝังหรือศพที่ลอยน้ำศพที่ตายนี่มันจะต้องเกลื่อนกลาด เพราะว่าปรากฏว่ามีไทยขายชาติมีไทยทำลายชาติมีชาติมีไทย รวมความว่าไอ้พวกขอมเก่า มันเข้ามาเกิดในประเทศไทย แล้วมันก็หวังความเป็นใหญ่ในประเทศไทย เราจะสังเกตได้ว่าเจ้าพวกขอมเก่าพวกนี้ที่เข้ามาแทรกแซงนี้ เวลาที่มันพูดมันพูดดีแต่มันทำมันทำเลว ในนิสัยคนไทยก็มักจะไม่ค่อยจำ เจ็บแล้วไม่ค่อยจะจำ จะจำ ก็มันจำไม่ได้เขาให้สตังค์มาอะไรก็เลิกจำกันมานั้นจำได้อย่างเดียวแต่เขาให้สตังค์ เพียงเขาให้สตังค์10 บาทก็ลงคะแนนให้เขา เขาให้สตังค์100 บาทก็ลงคะแนนให้เขาไม่ได้คิดว่าไอ้การที่เขาให้สตังค์เรามาเน่ะเขาต้องหากำไร ชาติจะที่หายไวป่วงยังไงก็ช่างมัน ขอให้ได้สตังค์ก็แล้วกันนี่มันเป็นอย่างนี้ ที่เด็กๆนักศึกษาต้องหนีเข้าป่าเข้าดงไปเราก็ไม่โทษว่าเด็กพวกนั้นน่ะจะต้องเป็นคอมมิวนิสต์ จะต้องเป็นผู้ทำลายชาติอะไรเนี่ย แต่เราจะนึกจะฝันกันไปที่อย่างนั้นอย่างเดียวก็รู้สึกว่าจะผิดต้องมองดูน้ำใจของเขา เพราะว่าน้ำใจของเขาบางคนน่ะ ก็หวังผิดไปจริงๆก็มี บางคนก็ว่าตามเขาโดยไม่ได้ใช้มันสมองก็มี แต่บางคนคิดเพื่อความหวังดีของชาติอันนี้ก็มีมาก ที่ว่าอย่างนี้เพราะอะไรเพราะเคยพบเคยเห็นเคยคุยกัน เจตนาของเขาดีแต่ว่าไม่เป็นที่ถูกใจของคนบางพวก เราจะเห็นได้ว่าเจ้าพวกของเก่ามันมาเกิด ใครจะทำลายทรัพย์สมบัติส่วนกลางที่ได้มาจากทรัพย์สินของประชาชนที่เสียภาษีอากร ไอ้คนพวกนี้มันเห็นว่าไม่ผิดกฎหมาย ทำลายได้ก็ทำลายไปความมั่นคงประเทศชาติจะพึงมีเพียงใดไม่พึงปรารถนา ต้องการอย่างเดียวคือความเป็นใหญ่คิดว่าตัวดีแต่ผู้เดียว ไอ้ยิ่งกว่านั้นก็มีพรรคพวกชอบกอบชอบโกยชอบโกงชอบกินชอบอะไรต่ออะไรกันเยอะแยะ นี่เจ้าพวกนี้มันเป็นพวกของเก่ามาเกิดทางนั้น นั่นคนไทยที่เป็นไทยลูกรักทั้งหลายจงรักษาความเป็นไทยคือความอิสรภาพไว้ ยังไงยังไงไทยเราก็ต้องเป็นไทย แต่ว่าจะลืมว่าก่อนที่ไทยเราจะเป็นเอกราชเราต้องไปฆ่าขิงฆ่าขอมให้พินาศไป มาในสมัยเดิมฉันใด มาในสมัยนี้ก็เหมือนกันคำว่าขอมไม่ได้หมายถึงเขมร นี่หมาย เชื้อชาติไทยเขาเป็นคนไทยแต่ขายชาตินั่นคือพวกของเก่ามาเกิด มันจึงมุ่งทำลายชาติมุ่งทำลายเศรษฐกิจมุ่งทำลายความมั่นคงของชาติ เป็นอันว่าพระเจ้ามังรายมหาราช เกิดเมื่อไรขยายดินแดนไทยเมื่อนั้น แล้วก็ต่อมามาเป็นรัชกาลที่3ของกรุงศรีอยุธยา ตอนนี้ก็ขยายอำนาจออกไปมาก ทำประเทศไทยให้เป็นไทยขึ้นมา นี่เป็นอันว่า เกิดแล้วตั้ง6 ครั้งเลยนะ ครั้งที่7เกิดในสมัยรัชกาลที่5ของกรุงศรีอยุธยาเขามาเกิดในเมื่อเกิดก่อนในรัชกาลที่5นะ ตายจากขุนหลวงพระงั่ว จากขุนหลวงพระงั่วตายแล้วก็ไปเป็นพรหมเพราะสมัยนั้นท่านยังนิยมการเจริญกรรมฐาน เพราะอาศัยที่บุญบารมีการสร้างพระพุทธรูป การรวบรวมไทยให้เป็นปึกแผ่น การสงเคราะห์บรรดาประชาชนการบำรุงพระพุทธศาสนาการถวายสังฆทานการจำศีลภาวนา กลับลงมาอีกทีคราวนี้บอกไม่เอาแล้วไอ้การเมืองเรื่องมันยุ่ง ตอนนี้ขอเป็นชาวบ้านบ้าง เห็นว่าเป็นชาวบ้านดีกว่าเป็นกษัตริย์ จึงได้เกิดมาเป็นลูกของมหาเศรษฐีท่านหนึ่งมีเนื้อที่ประมาณ100,000 ไร่เศษ มหาเศรษฐีท่านผู้นั้นก็ชื่อมีนามว่ามีแม่ชื่อว่า มันเป็นแม่ ชื่อว่านะ เป็นมหาเศรษฐีชื่อว่าอำไพ แต่แม่ชื่อว่าปิ่นทอง พ่อชื่อว่ากองแก้ว ทำไมโน่นนะ พ่อชื่อว่ากองแก้วพ่อกองแก้วก็เป็นลูกเศรษฐี แม่ปิ่นทองก็เป็นลูกเศรษฐี สองเศรษฐีรวมกันเข้ามาก็เป็นมหาเศรษฐี มาตอนนี้เห็นว่าผู้คนยากจนเข็ญใจความ สามัคคีมีน้อยเกินไป อาศัยความเป็นมหาเศรษฐี สร้างความดีสร้างความสามัคคียื่นโยน ทรัพย์สินให้แก่บรรดาประชาชนทั้งหลาย ให้รู้จักการทำมาหากินรู้จักเก็บหอมรอมริบได้น้อยใช้น้อยได้มากใช้มากตามกำลังใช้แต่พอควร สงเคราะห์ที่ทำกินสงเคราะห์ในการเกษตรสงเคราะห์ในการเงิน ในตอนแรกท่านแม่ท่านก็ถามว่าเอาเงินไปใช้ที่ไหน ให้เงินไปเท่าไรก็หมดเท่านั้นในที่สุดก็ต้องบอกความจริงแก่ท่าน ท่านแม่ท่านก็ไม่ค่อยจะพอใจนัก แล้วก็อยู่มาไม่นานนักท่านแม่ท่านก็ออกแสดงซะเอง รู้ความจริงไปดูเข้าบางทีอะไรไม่ชอบใจท่านท่านก็บอกที่ตรงนั้นมันยังไม่ดี สงเคราะห์ก็ยังไม่พอให้การแนะนำไม่ดีให้การศึกษาไม่ดี ช่วยแบบนี้จนทั้งประเทศไทยมีความเป็นปึกแผ่นแน่นหนา บรรดาประชาชนมีความสุขในสมัยรัชกาลที่ห้าของกรุงศรีอยุธยา รัชกาลที่ห้านี่มีนามว่ายังไงก็จำไม่ได้แล้วนะ ขี้เกียจสอบสวนทนพยาน เพราะว่าอะไรเพราะว่าที่ไปสอบสวนทนพยานเขาก็ยุ่งๆเปล่าๆ ซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์ เป็นอันว่าเจ้าเศรษฐีอำไพเศรษฐีอำไพนี่อายุไม่นานหรอก อายุได้ประมาณไม่นานมากนัก ก็ตาย ตายไปแล้วก่อนจะตายเพราะอาศัยการสร้างบุญบารมีดี ก็เป็นปัจจัยท่านมหาเศรษฐีท่านวันนี้ไปเกิดเป็นพรหมตามเดิม รัชกาลที่ห้านี่ เห็นพระเจ้าลั่นทองสักก็ไม่รู้ เมื่อต่อมาอีก ขออภัยนะถ้ามันพลาดไป มาเกิดเป็นสมัยครั้งที่แปด ไปอยู่เป็นพรหมสบายสบาย เขาก็บอกว่า ประเทศไทยมันไม่ดีแล้วล่ะคนรายงานนะ รายการพระราเมศวร รายการที่ห้า เขาบอกว่าประเทศไทยมันไม่ดีซะแล้วโน่น ไปดูที่ไทยหลวมหัวหลวมท้ายเข้ามาแล้วพม่ามันกินกันมาทางโน้นสายเหนือก็เสียไปสายใต้ก็เสียไป อริธวายก็ไม่ได้เรื่องเอาอีกแล้ว ท่านคนเตือนคือใครรู้ไหม ท่านคนเตือนก็คือ ท่านท้าวพกาพรหม ตอนนี้พ่อเทวดาจ๋า จะไปนั่งอยู่ทำไมล่ะ ในฐานะที่ปรารถนาพุทธภูมิแต่ความจริงเราเป็นพระเจ้ามังรายก็รำคาญเหมือนกันนะ จะนั่งให้สบายๆนะธรรมกาพรหมท่านก็เตือน แต่ว่าท่านเตือนในสมัยที่ ตนเองปรารถนาพุทธภูมิ ใช่ไหม พุทธภูมินี่มีหน้าที่รักษาพระพุทธศาสนา แต่ว่าพระพุทธศาสนาจะทรงอยู่ได้ก็ต้องอาศัยคนไทยเป็นสำคัญ ขอโทษคนที่มีความนับถือเป็นสำคัญ ถ้าคนลงไม่เคารพนับถือพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาก็จะทรงอยู่ไม่ได้ ขอเล่าลัดๆถึงการเกิด เป็นอันว่าท่านก็ถามท่านว่าท่านมังรายก็ถามท่านพรหมมังรายนะ ถามท่านพระกาพรหมว่าจะไปเกิดที่ไหน ท่านบอกว่าไปเกิดเป็นลูกของแม่ทัพพระพันวษา นี่พระพันวษานี่เขาเรียกกันสององค์สมเด็จอินทราธิราชท่านก็เรียกว่าพันวษานะ หรือว่าพระเจ้าสามพระยา ก็เรียกว่าพระพันวษาเหมือนกัน พระเจ้าสามพระยาก็คือพระบรมราชาที่สองรัชกาลที่เก้า เป็นอันว่าเอาไปรัชกาลที่เจ็ดนะ รัชกาลที่เจ็ดของกรุงศรีอยุธยา เป็นอันว่าตอนนี้พ่อคุณพ่อบอกให้มาเกิดเป็นลูกแม่ทัพ ท่านมังรายพรหมจึงได้ถามท้าวพกาพรหมว่าถ้าเป็นเกิดเป็นลูกแม่ทัพแล้วก็มันก็ต้องรบกันหนัก ท่านพกาพรหมก็ถามว่าจะรักษาพระพุทธศาสนาไว้ หรือว่าจะรักษากำลังใจตนเองให้มีสุข ถ้าพระพุทธศาสนาหมดไป ใจท่านจะเป็นสุขไหม ท่านมังรายพรหมก็ตอบว่าถ้าพระพุทธศาสนาหมดไปใจฉันจะเป็นสุขได้ยังไง ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อพระศาสนา ว่าถ้าพระพุทธศาสนายังทรงอยู่เพียงใดคนทั้งโลกจะมีความสุข ถ้าพระพุทธศาสนาขยายไปได้ทั้งโลก ฉะนั้นท่านบากาพรหมก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นท่านก็ต้องไปเกิด ท่านต้องไปเกิด ในตระกูลของแม่ทัพของพระพันวษา คือสมเด็จพระอินทราธิราช เป็นอันว่าท่านมังลายพรหมก็จำเป็นจะต้องรับคำ แล้วถามว่าจะมีใครร่วมไปไหม ท้าวพกาพรหมก็บอกว่านั่นจะจัดเทวดาหรือพรหมร่วมไปตามสมควร อรบรรดาลูกที่รัก สำหรับเทปหน้านี้ก็หมดแล้วนี่ฟังหน้าอื่นหน้าอื่นต่อไป สำหรับเรื่องราวนี้ก็รู้สึกว่าจะมากๆอยู่สักหน่อย พ่อก็จะพยายามเล่าให้สั้นที่สุดเพื่อประโยชน์ในการฟังของลูก แต่เรื่องอะไรเกี่ยวประวัติศาสตร์ที่ก็มีอยู่แล้วพ่อก็จะไม่พูด สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พัฒนามงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแด่ลูกรักทุกคนสวัสดี